วันนี้ไอรินมีเกร็ดความรู้ดีๆนะคะ ในการประมวลผลอ่านค่าใบเซอร์เพชรนี้มาฝากนะคะ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าใบเซอร์พวกนี้เขาอธิบายอะไรคุณข้างใน แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณเข้าใจมันคือเรื่องที่ถูกต้อง วันนี้สั้นๆ ง่าย ๆ มาดูกันค่ะ ขอยกตัวอย่าง สาม สถาบันนี้ขึ้นมาเลยแล้วกันนะคะ สถาบันที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือ จี เอ เอ นะคะ แข็งที่สุดในโลกและรองมา เอช อาร์ ดี นี่เบลเยียม และก็ตัวสุดท้ายเนี่ย ไอ จี ไอ มาดูกันค่ะข้างในมีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันที่ จี เอ เอ ก่อนเลยค่ะ มาดูกันข้างในเลยนะคะ สังเกตว่าพอเปิดมาเนี่ยข้างในมันจะมี สาม หน้ากระดาษนะคะ เรามาให้ความสำคัญกับ จี เอ เอ Diamond Grading Report นะคะ คอลัมน์แรกเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนบัตรประชาชนของเราค่ะไหมคะ ของเพชรก็มีเหมือนกัน จะมีบอกว่า serial number เพชรเม็ดนี้คืออะไรหมายถึงบัตรประชาชนประจำตัวของเพชรนั่นเองค่ะ ส่วนที่ สอง รูปร่างหน้าตาเขาเป็นยังไง ส่วนที่สามเนี่ยมีสัดส่วนเพชรบอกค่ะ คอลัมน์แรกนี่ง่ายๆ เหมือนระบุตัวตน ทีนี้เรามาดูคอลัมน์ต่อไปค่ะ เป็นรายละเอียด detail เชิงลึกลงไปอีกของเพชรเม็ดนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนัก เรื่องของสี เรื่องของความสะอาด และก็องค์ประกอบโดยรวมว่าเพชรเม็ดนี้ภาพลักษณ์ออกมาสวยงามแค่ไหนนะคะ สี่ ซี จะอยู่ในคอลัมน์นี้สำหรับสถาบัน จี เอ เอ ถ้าใครรู้จัก สี่ ซี เนี่ยมันอธิบายอยู่ในคอลัมน์ที่ สอง สัดส่วนตรงนี้นะคะสำคัญทุกอย่าง ลูกค้าที่กำลังจะซื้อเพชรต้องประเมินผลตามตรงนี้ทั้งหมด มีนัยยะหมดเลย มันเกี่ยวข้องกับราคาเพชรที่คุณจะซื้อด้วย และสุดท้ายองค์ประกอบรวมเชิงลึกนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ คนไม่ทราบว่า แล้วมันจำเป็นแค่ไหนที่ต้องรู้หรือเปล่าจำเป็นค่ะ ในเรื่องของ polish เนี่ยแน่นอนเลยค่ะ มันคือผิวหนังของเพชรนะคะ การขัดเงาผิวของเพชรเนี่ยอยู่ในคอลัมน์นี้ ถ้าสมมุติว่าขัดผิวได้ดีนะคะขัดขัดผิวได้เงาลื่น การที่เพชรจะเปล่งประกาย หรือมีการไฟสาดและระยิบระยับมากขึ้นอยู่กับตัวนี้เลยค่ะ ถ้าสมมติ polish ออกมา excellent มั่นใจได้เลยว่าเพชรของคุณจะมีประกายเงางามมากนะคะ ส่วนอันที่ สอง symmetry symmetry ตรงตัวแปลว่าความสมมาตร มันจะสัมพันธ์มากกับเพชรเม็ดกลม ไอรินบอกเลยว่าเพชรกลม จุดมุ่งหมายของเขาก็คือต้องเจียระไนยังไงให้ได้กลมได้ได้สัดส่วนถูกไหมคะ การสมมาตรเนี่ยเป็นการบอกว่าเพชรนี้เบี้ยวหรือไม่ ส่วนสุดท้ายนี่คือ fluorescence มันคือไนโตรเจนที่อยู่ในเนื้อเพชร และมันมีผลกับการส่องประกายของเพชร มาดูสถาบันแม่นะคะจากเบลเยียม เอช อาร์ ดี เล่มสีฟ้า ให้ลูกค้าจำไว้ว่าถ้า เอช อาร์ ดี หน้าตรงกลางคือหน้าที่สรุปประมวลผล ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวกำหนดราคา ลูกค้าที่ไม่เคยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเพชรเลย แล้วต้องการซื้อเพชรตามใบเซอร์จริงๆ ไอรินย้ำอีกทีนะคะ คุณต้องเข้าใจด้วยว่าความหมายของเขาตีมาว่าอย่างไร เล่มสุดท้ายแล้วตัวนี้ ไอ จี ไอ สถาบันแม่จากอินเดีย และจะบอกว่าตอนนี้ ไอ จี ไอ เนี่ย worldwide มากค่ะ ทีนี้ตัวนี้ ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนบนของเขาเขาจะบอกเลขที่บัตรประจำตัวเพชรนะคะ ตรงนี้นะคะ number ตรงนี้มันคือเลเซอร์ที่อยู่ในตัวเพชร และจุดน่าสนใจของ ไอ จี ไอ ที่ส่วนตัวไอรินชอบนะ นี่คือสิ่งที่ ไอ จี ไอ เก๋อะคือเขามีการซูม laser number ที่ขอบเพชรให้ลูกค้าเห็นว่าเนี่ยที่ girdle คุณมีจริง ๆ นะ ซึ่งตอนนี้ จี ไอ เอ และ เอช อาร์ ดี เขาไม่มีให้เห็นแบบนี้คือแจ๋วนะคะ บอกเลยว่าแจ๋วสรุปเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรู้หลักๆจากใบ cer หนึ่ง บัตรประจำตัวของเพชรเพชรมี laser number หรือไม่เพชรปัจจุบันนี้ขอให้มีเลเซอร์ไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดนะคะ เดี๋ยวนี้กรรมวิธีการผลิตเพชรปลอมมันเยอะมาก ดีที่สุดคุณต้องหาเพชรที่มีเลเซอร์นะคะ สอง เพชรเม็ดนี้เหลี่ยมอะไรนะคะ cutting ออกไปอะไรคุณต้องเข้าใจมันด้วยนะคะ สาม สีของเพชรสีอะไร เริ่มต้นที่ D color ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไล่ลงมาเรื่อยๆ ลูกค้าไปไล่ตามใบ cer ได้ สี่ Clarity Clarity คือความสะอาดของเพชรที่คุณจะต้องรู้ คุณรู้แล้วนี่ว่าสูงสุดเนี่ยเป็นอะไร ต่ำสุดเป็นอะไร range ที่คุณต้องการอยู่ช่วงไหนคุณดูได้แล้วนะคะ หลังจากนี้ หลังจากนั้นเรามาดูใน สาม ส่วน ในส่วนที่ทำให้เพชรเกิดประกายทั้งหมด proportion symmetry และ polish สามส่วนนี้มีนัยยะสัมพันธ์กับการที่ว่าเพชรเม็ดนี้สวยจริงหรือไม่จริง และสาระสำคัญที่ไอรินเอาเกร็ดความรู้ดีๆมาให้ในวันนี้ คุณมั่นใจได้เลยนะคะว่า คุณรู้ประโยชน์ในตรงนี้แล้วคุณจะไม่โดนใครที่ไหนหลอกทั้งสิ้นนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ